มียาดีๆ ช่วยรักษามา สงเคราะห์ให้ปิ่นวดีก็พอจะหาย โอ้ยหม่อมฉันนึกไม่ออกคิดไม่ได้จริงๆทูลกระหม่อมทูลกระหม่อมผู้ที่มีพระเนตรพระกรรณที่กว้างยาวไกลยังคิดไม่ได้ และที่ไหนไหมทิพย์จะคิดได้ล่ะ เอาเถอะเธอยังคิดยังนึกไม่ออกก็ไม่เป็นไรเผื่อสักวันหนึ่งเธอนึกหรือคิดออกขึ้นมา ก็ช่วยบอกฉันด้วย เพคะทูลกระหม่อม แล้วเธอดูดิฉันนี่มันเป็นเวรกรรมอะไรล่ะไหมทิพย์ ปิ่นวดีล้มป่วยไปได้เดือนเศษๆอย่างน้อยพอจะมีลูกพอจะมีเธอแล้วก็มีเทพธรรมได้คอยช่วยเหลือ อ้าวเดี๋ยวนี้เทพฤทธิ์กลับมาวิกลจริตไปอีกราย จากบุคคลที่เคยมีความสามารถจากลูกที่ฉันเคยตั้งความหวังว่าจะเป็นองค์ราชันที่มีความเข้มแข็งในนครเชียงฟ้าแต่เดี๋ยวนี้เขากลับไม่สามารถจะเป็นตัวของตัวเอง พูดก็ไม่รู้เรื่อง จำใครก็ไม่ได้บางวันก็หัวเราะบางวันก็ร้องไห้บางวันก็เอาแต่พูดพูดจนกระทั่งว่าไร้สาระ นี่มันเป็นอีกเรื่องที่ทำให้ฉันกลุ้มใจ และต่อไปในอนาคตบุคคลที่จะขึ้นมาเป็นองค์ราชันในนครนี้ตามกฎของมนเทียนบาน ว่าผู้ที่ถือกำเนิดมาจากองค์ราชินีต้องเป็นกษัตริย์ เมื่อเทพฤทธิ์เป็นอย่างนี้เธอคิดว่าฉันจะทำยังไง และทูลกระหม่อมลืม โอรสของทูลกระหม่อมอีกคนแล้วแหละก็เทพธรรมก็เป็นราชโอรสของทูลกระหม่อม แต่เทพธรรมเป็นลูกของเธอนะ เทพธรรมมาได้ถือกำเนิดมาจากองค์ราชินีไหม อันนี้ถ้าเราให้เทพธรรมขึ้นไปเป็นกษัตริย์ ก็เท่ากับว่าเราเขียนด้วยมือลบด้วยเท้ากฎหมายของชาติเราก็ทำลายลงไป ความรักลูกมันมีแต่ความเป็นผู้ที่ยุติธรรมต้องมีไว้ด้วย และทูลกระหม่อมใช้เทพฤทธิ์ซึ่งวิกลจริตครองราชย์นำพาประเทศชาติโดยที่ไม่รู้อะไรอย่างนั้นเลย ไม่นี่ฉันกำลังปรึกษาอยู่ยังไงเล่า ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะเสด็จพ่อที่เคารพลูกใครจะขอ พระบรมราชานุญาตกราบบังคมทูลมาเจ้าค่ะ อืมว่ามาลูกเทพธรรมว่ามามีอะไรหรือ เออกระหม่อมคิดว่าในภาระในปัจจุบันมาเจ้าค่ะเสด็จพ่อน่าจะรับสั่งหรือว่าแก้ปัญหาในเรื่องที่เกิดขึ้นดีกว่าเลยนะ ไอ้เรื่องทีหลังว่าใครจะเป็นกษัตริย์ใครจะขึ้นปกครองประเทศชาตินะมันเป็นเรื่องที่ห่างไกล การที่เราจะนับสิบเราน่าจะนับหนึ่งนับสองไปก่อนใช่ลูกใช่แต่เราก็ต้องคิดถึงว่าเมื่อไหร่มันจะถึงสิบเหมือนกันถูกแล้วเจ้าค่ะ หม่อมฉันคิดว่ายามนี้เราคิดหาทางรักษาเสด็จแม่ปิ่นวดี รักษาพระเชษฐาเทพฤทธิ์นี่เป็นเรื่องที่ควรจะกระทำ ก็พ่อคิดอยู่แล้วลูกแล้วก็กำลังปรึกษาว่าจะทำยังไง โถ่เอ้ยลูกให้มันเสียเวลาเปล่าๆแล้วมนุษย์เราน่ะเกิดมาน่ะมันก็เป็นไปตามกฎเกณฑ์ของชีวิตนั่นแหละ ใช่ครับเด็ดแม่ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปตามกฎเกณฑ์แต่เราสามารถที่จะทำให้สิ่งนั้นมันดีหรือเลวลงได้ แล้วเธอคิดว่ายังไงลูก เทพธรรม หม่อมฉันคิดว่าพระเชษฐาเทพฤทธิ์น่าจะกระทบกระเทือนในพระทัยเกี่ยวกับเสด็จแม่ทรงประชวร น่าที่จะให้เสด็จพี่น่ะไปพักผ่อนในที่สงบ มนุษย์เราเวลามันเกิดทุกข์อยากอยู่คนเดียวเงียบๆใช่ลูกใช่เรื่องนี้จริงที่สุด และที่ไหนลูกว่าเหมาะสมวัดไปจ้ะ ในวัดวาอารามธรรมะและสถานที่สงบเงียบในเขตอภัยทานจะช่วยทำให้พระทัยของเสด็จพี่น่ะดีขึ้น โถ่เอ้ยที่ไหนมันก็ที่เหมือนกันนะลูกเอ้ยแต่เรายังไม่ปฏิบัตินี่แม่ฮะทำไมแม่ต้องคัดค้านไปหมดล่ะ ไม่ใช่คัดค้านแต่แม่ให้ข้อคิด ลูกเทพฤทธิ์นะช่วยเหลือตัวเองไม่ได้อยู่ห่างไกลพ่อแม่แล้วใครจะช่วยเหลืออ้าววัดก็มีพระนี่แม่จ๋า เอาสรุปอย่าเถียงกันเลยนะปัญหานี้ก็เราแก้กันไม่ตกอยู่แล้วใหญ่ปัญหาเออมันเพิ่มขึ้นมา อ่ะพ่อใช้เทพฤทธิ์ไปอยู่วัดตามที่เธอว่าดีมันตรงกับความคิดของพ่อ แต่พ่อไม่กล้าจะทำเกรงว่าประชาชนก็จะนินทาว่าพอลูกไม่สบายและถวายวัดอะไรทำนองนั้นนะลูกคือเราต้องมองในหลายๆแง่หลายมุม แต่ผมฉันคิดว่าเป็นทางออกที่ดีไปจ้ะ อ่ะตกลงตกลง เทพฤทธิ์ที่จะให้เธอไปอยู่วัดนะลูกนะ ไม่ใช่พ่อจะขับไล่ไสส่งอะไรทั้งสิ้นแต่ว่าสถานที่นั้นน่ะมัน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 เงียบมันทำให้เธอสบายใจลูกนะไปอยู่วัดสักชั่วขณะหนึ่ง มันก็อย่างนั้นทุกคนน่ะ ผัวนี่ย่อมรังเกียจเมียเมื่อมีท้อง อ๋อนี่ผัวจะไล่เมียแล้วเหรอแล้วลูกในท้องของเราล่ะ ผัวไหนเมียไหนเล่า <laughs> มันน่าจะไปผูกคอตายนี่ผัวจำเมียไม่ได้จริงๆเลยจ้ะผัวจ๋า โถ่เอ้ยนี่พ่อเธอไม่ใช่ผัว <laughs> เมียเสียใจที่ผัวจำเมียไม่ได้ เมียจ๋าผัวต้องจากก่อนนะเมียนะอ้าวเมียเปรตสบายดีอยู่เลยอ้าวดูสิอะไรแล้ว แม่จ๋าอย่าไปถือสาเสด็จพี่นะไม่สบาย เนี่ยกับพ่อเนี่ยยังเรียกว่าผัว อืมเวรกรรมจริงๆลูกหมดพ่อนี่หมดความหวัง เออนี่ท่านอมาตย์ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะถวายบังคมนะ ช่วยนำลูกของเราไปฝากวัดเชียงรากไว้สักทีแล้วบอกท่านอาจารย์เลยนะบอกว่าวิกลจริตไม่ต้องปิดบังหรอกแต่ไม่เป็นพิษไม่เป็นภัยนะให้ท่านอาจารย์ช่วยดูแลไว้สักชั่วระยะหนึ่งถ้าหายก็กลับถ้าไม่หายก็จะแก้กันต่อ รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะกราบทูลเชิญพระราชโอรสเสด็จพระเจ้าค่ะ แล้วลูกในท้องเวลาเวลาเมียคลอดนี่ผัวจะว่ายังไงจะให้เมียตั้งชื่อหรือผัวตั้งชื่อเองเอาเถอะเมื่อเมียคลอดและนำลูกมาหาผัวก็แล้วกันจ้าผัวอยู่ให้สบายเมียไปก่อนนะผัวนะเออโชคดีเมีย อ้าวทำไมอะเสด็จพ่ออ้าวดีกันไม่ได้แล้วลองบ้ากันดูเผื่อประเทศชาตินี้มันเจริญด้วยบ้าสักที เรารื้อประจอมวังก็ยังทรงคิด เรานี่บอกว่าจิตเตอกังวล พระจอมวังยังทรงคิดบ่ผิดก็ยังกังวล แล้วบุตรตสาพลตุกนำพระ ตอนนั้นจากกรุงศรี จุดประสงค์แล้วจงไปวัดโยคีอเราจะตั้งคดีองค์ชาย อเรามาขยายในนิทาน อก็ขยายในนิทาน เริ่มต้นของนิยายพี่น้องครับท่านผู้เป็นปัญญาชนก็ย่อมจะมองเห็นแล้ว มันขัดต่อหลักธรรมะเสียเหลือเกินเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น องค์ราชายศสินรับสั่งออกมาว่า ราชโอรสเทพฤทธิ์และองค์ราชินีปิ่นวดีมีความเจ็บป่วยโดยที่ยังไม่มีเหตุผล มันเป็นไปไม่ได้ครับทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องเกิดจากเหตุแล้วกลายไปเป็นผล อาจจะเส้นผมบังภูเขาที่พระองค์ไม่สามารถจะค้นพบ ของที่มันใกล้ตาอย่างขนตาของเราเรานับไม่ได้พระองค์อาจจะมองไม่เห็นในสิ่งนี้ พี่น้องครับติดตามหาคำตอบต่อไปในนิยายของเราเลยครับท่าน ตรงนี้ครับคือวัดเชียงราก ซึ่งเป็นเขตอภัยทาน ชีวิตทุกชีวิตอยู่ในนี้จะมีความสงบ วันนี้ท่านอาจารย์กำลังนั่งสนทนาหารือ หรือจะพูดกันว่านั่งวิสัชนาธรรมะกับนายทองนายแก้วและ นายเดียก อาจารย์จะนั่งสนทนาในหัวข้อธรรมะในเรื่องอะไรบ้างครับติดตามมาสิครับท่านที่เคารพ อันพระธรรมแล้วมันนำทางนี่หนุ่ยนี้สร้างชีวิต คนรู้ถูกผิดก็ด้วยหลักธรรม ที่เรานำเหตุผล รู้อะไรแล้วไม่เท่ากับสู้รู้เตือนตนเราเป็นคนรู้ถูกผิด รู้การพิจารณา อย่าเอาแต่ความอารมณ์ร้อน หรือเราต้องผ่อนปลน เยาแต่อารมณ์ร้อนเราต้องพ้นปรนเกิดเป็นคนรู้ตาแต่ นั่นคือการรู้แก่ปัญหา อันเด้ลูกนายทองนายแก้ว ครับ จะขอกราบลงด้วยความเคารพจะขอกราบลงด้วยความซาบซึ้งจะขอกราบให้ถึงด้วยความรัก จะขอกราบลงด้วยความ บูชาอับพ่อและลูกเรากราบทีเดียวก็ถึง ครับคือไล่ไล่ตีการกราบมันซาบซึ้งในหัวใจ มันสถิตอยู่ในช่วงใดใจที่เบิกบานดอกกราบกันนั่นก็รู้สึกสำราญในชีวิตจะทุกข์จะพิษอย่างไรใจเราไม่ด้วยความรักภักดีเอามาบายดีไม่ต้องไง ไอ้ไร ไม่ทุกข์ในแล้วเรา ใช่คนไหว้พระพอคนไหว้ยังไม่ชอบกันแล้วเรา ให้มันพอดีแหละต้องทำใจเลยแหละตาพอดีนั้นมันเป็นเหตุเป็นผล คนเราวันมึงลองคิดแลความพอดีตามหลักของศาสนา ที่เขาเขียนไว้ปันเปลือในเด็กศาสนา ศาสนานั้นมันผืนหนึ่งหกสิบโด อันนี้ศาสนามันทำยากนั่นจูดต้องดีเนาะ นี่แต่ศาสตร์บางนั้นจูดมันอ่อนและแต่ว่ามันขาดไอ้ร้อยศาสตร์นั่นนะ อ๋อไปเรื่องนู้นแล้วลาวว่ากันนะ กูไม่ได้เล่นศาสตร์นู้อ๋อว่าวกับเรื่องศาสตร์น้ำมันเนอะอ่า แล้วก็รู้ว่ามันไม่บายแล้วสู้ครับพอ ฉันดีใจลูกเรื่องนายทองนายแก้วมนุษย์เราเวลาว่างนี่ลูกควรที่จะใจเวลาว่างเขาว่าธรรมะเขาเรียกว่าเป็นคนไม่ประมาท มนุษย์เราไม่รู้จักวัยของชีวิต เขาเรียกว่าไม่ประมาทในวัย เอาวัยชีวิตเพื่ออ๋อนี่นายทองยังไม่รู้ที่ว่ามนุษย์เราพระพุทธเจ้าแบ่งไว้กี่วัย ผมไม่หรอก ไม่รู้ไรพุทธนี่มึง แล้วมึงรู้นะเหมือนกันนะคุยรู้เรื่องมึงกับมันเอาเปรียบกันใช่แล้วเลย มึงไม่รู้กูก็อย่ารู้กันเนี่ย คือไอ้แกว่าการคุยกับพระสงฆ์เจ้านี่ถ้าเราทำรู้เรื่องกันพระมาชอบไม่มึงจำไม่ได้ เราแกล้งทำอย่ารู้เลยนี่ คือแกได้เทศตึงแกใบใจแต่จริงแต่เป็นเด็กแกแลกกันนี่จะกูรู้จริงนี่อ๋อ ไอ้ทำว่าไม่รู้ไอ้นี่เราทำว่าเราไม่รู้จริงไอ้ต่างๆนี่เราไม่รู้อ่ะมัวแล้วแล้ว พี่อาจารย์กับผมเดี๋ยวแต่เดี๋ยวอาจารย์นี่จะแล่งเรื่องไว้เรื่องมนุษย์ครับไอ้นี่ผมก็ต้องคุยวันนี้ผมว่างกัน ไม่ทำอะไรอ่าดีลูกเรามาคุยกัน มนุษย์เรานี่ลูก ไอ้การต่อสู้กันด้วยกำลังนั้นก็เรียกว่าต่อสู้กันในวิสัยของสัตว์ การต่อสู้กับมนุษย์นี่เราต่อสู้กันด้วยเหตุผลเราจะต้องต่อสู้กับคุณงามความดีความชั่วไอ้ดีการต่อสู้ชนะเลิศ นั่นเป็นสิ่งสำคัญ อันจริงไงต้องกูว่ากูไม่ปรำอะไรเคยจวนต้อยกูการเบื่อ งั้นเด็กไปหาลองรัดไปแล้วกูหลักเนี่ยล่ามก็ต้องบอกเจ้ามาจวนต้อยกูกลั้นเบลอ ต้อยมันใจ เรื่องอะไรเลยเนี่ยล่ามมาเรากินมาแหลมมาจวนต้อยอันทำต้อยกาพุงกูว่ากอกรอบไหนมากาตุน ไม่ต้อยนี่ จวนได้อยู่เปล่งแม่เงอเนี่ยล่ามเราบอกไม่เบียดเธอละจาตุบาทที่โลกเขาค่อยมาได้อยู่พอกูนี่ หลักเนี่ยล่ามแม่เนี่ยใหญ่เนี่ยล่ามเคย แม่ก็เหมือนเปรียบกับกูตีไม่ป้อยไอ้แก้วควันตีเหนียวไอ้กูหนวดที่กูพอล่ามจุกแกไม่รู้จักจะกับกวน อะไรกับกวน แล้วกูเว้นดูกูแต่เพื่อนเนี่ยต้องในโลกนี้นะแม่แหละ อ่าได้ในแก้วในต้อง จานที่พูดให้ข้อคิดสักอย่างในวันนี้ในเมื่อเธอมาในวัด ครับ คนเราว่าลูกเออทำใจทำอะไรแหละถึงชนะมารอยเก้าพันอย่างกันแล้วแต่แต่ถ้ายังแพ้จิตใจตัวเอง ตกอยู่ในกิเลสตัณหานั้นเขาเรียกว่ายังแพ้ทุกสิ่งทุกอย่างแต่มนุษย์ผู้ชนะเลิศคือผู้ที่ชนะจิตใจตัวเองลูกชนะในกิเลสตัณหา นี่สิ่งนี้คราวนี้คนเราพระพุทธเจ้าแบ่งไว้สามวัย นายต้องเข้าใจไหมเข้าใจครับผมเกรงแต่ไม่รู้นะแต่จริงผมรู้ทุกอย่างเลยแหละ จะผมเกรงแต่ไม่รู้นะ อ้าวไว้แรกคือไว้อะไรนายทองเออในลองพูดที่วันนี้เราแล่ที่นายแก้วนายทองนายเดียตีเก้าวัดอยู่ทุกวันธรรมะจะครึ่งอยู่ในบึงหัวใจใครมากว่า โอ้บึงหัวใจมันสู้บึงคนย่อมาได้และดุกล่อหนวดเต็มไม่หมดเลยนี่ ใช่ละไอ้เรียกโอ้ดุกนั้นมีความดีอยู่สามดุกนั่น ว่าสามดุกเพื่อแล้วนุ่งดุกอะไรหนึ่งดุกเป็น สองสองดุกตาย สามสามดุกล่อแม่มึงดุกล่อ จุนเนี่ยไอ้เรียกนี่กับมั่งเลยเพื่อนจุนจนจุนเนี่ยยศแรงจอกหมอกแรงจอกโขกแรงยับ อย่าบอกจากวัดแรงหมดลงเออขนาดเลยลูกอยากพามันไปแรงโอ้ไม่ต้องไงทำไมเชี่ยน วัยที่หนึ่งคือวัยอะไรลูกไงต้องคือเราแรงกันให้เรียกกว่างกัน วัยอะไรต้อง วัยที่หนึ่งในหลักของศาสนาเขาเรียกว่าวัยลึงลังครับ วัยอะไรลูกวัยลึงลังครับ มันเพื่อเราวัยลึงลังคือแบบวัยลึงลังวัยลึงลังวัยลึงลัง อย่างว่าเดินไวๆลกลึงลังกันน้อยๆดิ นั่นก็เรียกว่าวัยลึงลัง โอ้ยต้องยับมีโรจริง <laughs> มันคนละรุ่นกันไป สมา อ๋ออันที่หนึ่งนี่ก็เรียกวัยลึงลังลกครับ วัยเด็ดร่องอันเด็ดร่องวัยแคบ วัยไรวัยแคบ แคบมันมันเรียกว่าลึงลัง ไอ้ลึงลังคือลึงลังมันมันรถเร็วรถด่วนแต่ตึงรถแคบอ๋อยังรถแคบกันแล้วเออแคบกว่าตะกี้ตอนเดียวไม่ทันเด็กโรงเรียนนะก็เรียกว่ารถแคบ อ๋อช่องวัยแคบเออ ซ้ำมาลกวัยหลอกหลอก วัยอะไรวะวัยหลอกหลอก คือหนึ่งวัยลึงลังช่องวัยแคบซ้ำวัยหลอกหลอก หัวเราะอะไร ฮะ มีอะไรผิดพลาดหรือเปล่าฮะ ไม่ว่ากูเพิ่งได้รู้แล้วแล้วไว้หลอกหลอกไว้แคบดิ เอ้า โอ้นายท้องนี่เก่งนะเล่มน้อยตำรา รู้มาจากกับ ในพุทธ แต่บัญญัติข้อน้อยอยู่ ข้อน้อยไว้ลึงลัง ข้อนั้นก็รู้กันตัวเลยไปตามเลยนมกูที่เดินแต่ไว้ลึงลังไปเลยต้องไปเจอป้องอยู่รถไว้ลึงลังโลกไว้ลึงลัง กูก็เลยใจเกียร์ไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์ที่เดินเลย ไปด้วยไว้ลึงลัง เอาละทีนี้ก็ไหนต้องก็มันตู้ไอ้หลูปัญหามันตู้ไปตามระดับคนมันยังหวาเลยยกตัวอย่างชูหนักมันก็เอ็นว่ากี้อ้อม เออเปรียบเปรียบไหมกับเปรียบไหมรู้สึกว่าคำเปรียบนี้รู้สึกไม่เป็นที่น่าพอใจกับ เปรียบไหมกับเปรียบไหมกับเปรียบไหมครับ นายแก้วว่าหลกไว้ของเธอว่าปลื้อหลกนายแก้ว ผมว่าไว้ของผมนั้นมันคือไว้ ประเภทว่าอายุอ่านั่นแหละลูกถูกแล้วถูกแล้วโอ้แต่ถูกแล้วแต่ถ้าว่ามันถูกสองนัดนั้นล้นทันทีแล้ว แต่ถ้ามันถูกเฉียวเฉียวมันบินไปตกที่อื่นเนาะไอ้ร้อยนกเอี้ยงนะหอ ร้อยจริงไอ้น้องแม่กูแม่นแล้วแม่ผัวฮะ วัยนั้นที่พระพุทธเจ้าเปรียบเทียบคือวัยของอายุลูกก็ไม่ใช่วัยลึงลัง พระพุทธเจ้าเปรียบเทียบมนุษย์ไว้สามวัยคือหนึ่งเขาเรียกว่าปฐมวัย ปฐมวัยคือตั้งแต่เกิดถึงอายุยี่สิบห้ามนุษย์เราในวัยนี้ต้องศึกษาเล่าเรียน เด็กทุกคนที่เกิดมาตั้งแต่เกิดจนถึงอายุยี่สิบห้าต้องศึกษาเล่าเรียนถ้าเรียนไม่จบในวัยนี้นั่นถือว่าเป็นการประมาทในวัย บางคนใช้เวลาของวัยนี้ไปทำสิ่งอื่นไม่สนใจต่อการเรียนก็ถือว่าประมาทในวัยคนที่รู้จักใจ รู้จักวัยจะมีความสำเร็จ อ่านั่นวัยประถมวัยหรือวัยต้น วัยตีจ้องเขาเรียกว่า มัชฌิมวัยคือวัยกลาง ตั้งแต่อายุยี่สิบหกถึงห้าสิบวัยนี้จะต้องทำงานจากวิชาความรู้ที่เรียนข้อร่างสร้างตนประกอบอาชีพจนสร้างฐานะให้ได้อันเป็นฆราวาสถ้าเป็นบรรพชิตก็ศึกษาธรรมะให้ถึงขั้นสูง วัยนี้อันพอหลวงงานนั้นเลยลูกคนเราถ้าไม่รู้จักอิตามานเมื่อตอนอายุยี่สิบหกถึงห้าสิบแล้วไม่ติดตามต่อได้ ไอ้อันจริงนะกอายุห้าสิบเอ็ดยังเรียนศึกษาผู้ใหญ่ระดับสามอยู่เลยเหลือกว่า ห้าสิบเอ็ดแล้วพอจบพอดีห้าสิบแปดไปสอบบรรจุเป็นสี่หนึ่งเงินเดือนห้าร้อยเจ๊เจ็บอายุหกสิบเก้าแล้ว เฮ้ยเสร็จแล้วอันไปจีบยิ่งเมื่ออายุเจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสองเจ็ดพบกับชาวเช้าน้องงามเลือกเกินน้องแจมจันทร์กวนไม้เจเดียว บนแล่บ่เหลียวนั่งน้องไม่เนื้อต้องของพี่ฟันบ่มีหน้ามนถือย่นยาวไม่รวยได้กันแล้วแล้วอ่ะ อ่า